สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้แปลกตานิดนึงนะ วันนี้มาที่เอราวัณครับ พาทุกท่านมาที่ร้านตัดผมร้านหนึงนะ ร้านนี้อยู่ตรงนี้ครับ มีชื่อว่า Barberford ฮะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า Barberford เนี่ยถือเป็นร้านตัดผมที่อยู่มานานมากแล้วนะ เริ่มต้นในปี สองพันสิบสี่ นะครับ แล้ว set up ร้านแล้วเปิดร้านจริงๆ เป็น Public ประมาณ สองพันสิบห้า นะครับผม ซึ่งถือเป็นร้านแรก ๆ เลยนะ หลังจากนั้นให้หลังได้ไม่นานครับ ก็จะมีร้าน barber ที่ตัดผมผู้ชายเป็นหลักเนี่ยทยอยต่อกันมาเลย แต่เชื่อว่าร้านนี้เป็นร้านอันดับต้นๆในบ้านเราแล้วนะครับ พอพูดถึง barber กับซาลอนผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวอธิบายสั้นๆให้ฟังครับ คือ barber เนี่ยก็จะ expert ด้านการใช้มีดโกนนะซาลอนเนี่ยก็จะ expert ด้านการทำสีหรือว่าการทำลอนอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นการตัดผมทั้งสองแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ barber เป็นที่นิยมในต่างชาติมากๆสำหรับผู้ชายเนื่องจากว่าต่างชาติมีหนวดมีเครานะครับ เพราะฉะนั้นการโกนหนวดโกนเคราหรือแต่งทรงอะไรเงี้ยก็จะเป็นที่นิยมมากๆ แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยคนเอเชียส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหนวดมีเครานะ Barberford เนี่ยมีคอนเซปต์ร้านอยู่อย่างง่ายเลยครับ ก็คือเป็น Gentleman Cut and Den ครับ ก็คือเวลาเราเข้าไปในร้านเนี่ยก็จะเหมือนเราเข้าไปอยู่ในถ้ำเลยเนาะพอดูจากร้านเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับคือต้องการความ cozy เป็นพิเศษนะครับใครที่มาที่ร้าน Barberford ที่นี่ก็จะมีความแตกต่างจากไปที่ร้านอื่นๆนะพอเป็น barber เนี่ยเขาจะนั่งเรียงเรียงกันใช่ไหมแต่ว่าที่นี่ครับก็จะแยกเป็น private room ตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่เริ่มร้านปี สองพันสิบห้า เลยนะครับ ที่นี่เนี่ยแยกโซนเป็นห้องๆเป็นคนๆแต่ละคนจะไม่ตัดรวมกันนะแบ่งเป็น private room นะครับอย่างที่ณตอนนี้มีหลายร้านพยายามทำอยู่ก็คือจะมี private room โดยเฉพาะนะครับผมเรื่องต่อมาที่อยากจะบอกก็คือว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการตัดผมนะเวลาเขาบินไปเมืองนอกเขามักจะบินไปแล้วไม่ได้เที่ยวอย่างเดียวครับเขามักจะเที่ยวแล้วไปตัดผมด้วยนะครับ สไตล์เขาเนี่ยก็คือต้องการความพักผ่อนความสบายและพักผ่อนจริงๆ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะ base on ความพักผ่อนนะ คือมาเพื่อความสบายเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไป check out ข้างในดูครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างไป อย่างที่ทุกท่านเห็นก็คือร้านจะ cozy cozy หน่อยนะครับ ภาพรวมก็จะดูแบบเป็นถ้ำๆหน่อยนะครับ การตัดผมของที่นี่นะครับ ถ้าเกิดมีผู้ติดตามนะ ผู้ติดตามจำเป็นต้องรออยู่ด้านนอกนะครับ ก็จะไม่สามารถเข้าติดตามเข้าไปอยู่ในห้องที่ตัดผมอยู่ด้านในได้นะครับ ด้านนอกตรงนี้ก็เป็นโซนที่นั่งพักรอนะครับ ประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนการรับแขกครับ ใครก็ตามที่มาที่นี่นะจำเป็นต้องโทรจองก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่โทรจองก็อาจจะไม่ได้คิวเวลาที่ถูกต้องนะ มาดูเรื่องราคากันดีกว่า การตัดผมที่นี่ครับ เริ่มต้นประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับผม อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม เจ้าของร้านบอกว่าอยากให้ลองจริงๆ ก็คือตัว wet shave wet shave ประมาณ สามสิบห้า นาที หนึ่งพันสองร้อย บาท เป็นอะไรที่น่าลองมากๆ จริงๆ ผมก็ encourage ให้ทุกคนที่ชอบตัด barber ครับ ได้ลองบางที่ก็จะเรียกว่า hot shave หรือ hot towel shave อะไรเนาะ แต่ที่เนี้ยเขาใช้คำแค่ว่า wet shave เนื่องจากว่าเจ้าของเองเขารู้สึกว่าการไปตัดแบบโกนหนวดเนี่ยมันก็คือการ wet shave นี่แหละ ก็คือเปียกแล้วก็ shaving ไปนะครับ นี่ก็เป็นชื่อที่เขาใช้เรียกกันนะครับ เดี๋ยวพาเขาไปดูบรรยากาศภายในร้านดีกว่า มันคือเป็น den ยังไงเนาะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอเคาน์เตอร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมโทรจองก่อนนะ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่เดินเข้าไปด้านในครับ มันดูเป็น den นิดนึงเนาะ แล้วก็แยกโซนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนตัดผมนะ แบ่งเป็นห้องๆนะครับ ที่นี่รับได้เต็มที่อยู่ที่ ห้า คนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะมาจำเป็นต้องจองนะ ห้า คนเท่านั้นต่อรอบนะครับ ถ้าเกิดคุณตั้งใจจะมาตัดผมแบบแนว barber จริงๆ กับที่นี่ครับ ที่ Barberford นะครับ ก็แนะนำให้จองก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาตัดผมครับ จริงๆ ผมก็ค่อนข้างกระเซาะกระเซิงอยู่ประมาณหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ลอง สอง อย่างครับ ก็คือตัดผมและ wet shave ครับ ใครก็ตามที่ชอบก็ตามมาตัดที่ร้านนี้ได้เนอะไป ตะกี้ลืมพูดไปอย่างนึงครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับทรีทเมนต์นะ จริงซาลอนก็เป็นร้านที่เอาไว้ทำทรีทเมนต์เส้นผมได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีการเพิ่มเติมของทรีทเมนต์เข้ามาแล้วนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น barber ที่กึ่งกึ่งเล็กๆครับ ที่ขยับเข้าสู่ซาลอนหน่อยๆนะครับ หลายๆคนที่มาตัด barber เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเขาเก่งเรื่องปัตตาเลี่ยนใช่ไหมแต่ที่เนี้ยเขาจะเริ่มเก่งเรื่องแบบกรรกงกรรไกรมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการทำพวกสีผมด้วยนะ ก็วันนี้มาลองเป็น haircut and finish นะครับ แล้วก็ grand wet shave นะครับ ซึ่งก็กินน่าจะกินเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาอยากจะมาแค่ตัดผมอย่างเดียวนะครับ ก็ haircut and finish สี่สิบห้า นาทีเนอะหรือจะมา shampoo and styling ก็ได้นะครับ เข้าไปดูกันครับ ช่างที่ผมได้ก็จะเป็นช่างที่มีชื่อว่าอัลฟี่นะครับ อยู่ห้องเบอร์ สอง จริงๆจะมีพนักงานพาเข้าไปนะ แต่ว่าวันนี้พิเศษนิดนึงเดี๋ยวพาเข้าไปเองไป ก็อันนี้เป็นห้องส่วนตัวเนอะเพราะฉะนั้นก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มากกว่าห้องปกติทั่วๆไป เช่นแบบเครื่องฟอกอากาศสำหรับห้องแต่ละห้องโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ช่างเองก็จะประจำอยู่ที่ห้องนี้เป็นหลักนะครับผม ช่างชื่ออัลฟี่ครับ ชื่อเท่มาก ที่นี่ก็จะมีความเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งก็คือเก้าอี้ที่นี่ก็พิเศษด้วยนะ นั่งสบาย แล้วเก้าอี้ที่นี่สามารถนอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เดี๋ยวมาลองดูตอน shaving เจ้าของร้านครับเป็นอีกคนหนึ่งครับที่เวลาเขา test เขาจะ test ว่าเวลามาตัดกับช่างไหนแล้ว ถ้าเกิดเขาไม่หลับแปลว่ามือยังไม่นิ่มพอ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าผมจะหลับหรือเปล่า อย่างที่บอกไปครับว่าที่นี่จะเป็นการตัดแบบเน้นความสบายเป็นพิเศษเนาะสไตล์ที่เจ้าของร้านเขาชอบเนี่ยก็จะเป็นแนวอิตาลีฝรั่งเศสนะครับปนๆกันนะครับ ก็จะไม่เน้นแบบความเรียบหรูขนาดนั้นแบบอังกฤษเนาะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของทางร้านเองที่ implement มาจากการที่เขาบินไปตัดจากหลากหลายที่มากๆนะครับ ช่างเขามือเบามากเลยอะตะกี้กันกันอยู่นี่เกือบจะหลับ แต่ที่แน่ๆครับอยากให้มาลองตัว Grand Wet Shave คือตะกี้นั่งคุยกันทางช่างเขาบอกว่าที่นี่ก็จะมีขั้นตอนและรายละเอียดที่แตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าอันนี้เป็นการบริการแบบเป็นขั้นตอนเฉพาะของทางร้านนะครับ มี สอง อย่างที่ตะกี้ลืมบอกครับ อย่างแรกเลยคือร้านนี้เป็นร้านแรกนะครับของ Barberford นะครับ ซึ่งปิดตัวลงไปช่วงหนึ่งในการ renovate นะ เพิ่งเปิดใหม่ตอนนี้ได้ประมาณเดือนเดียวนะครับ ใครอยากจะมาสัมผัสประสบการณ์ของ Barberford ที่เป็นแบบร้านแรกจริงๆ ก็ให้มาที่นี่ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบคือที่เนี่ยพอเป็น Independent ครับ product หลายชิ้นของเขาเนี่ยก็จะเป็น product ที่เขาเลือกมาด้วยตัวเองโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบครีมต่างๆ หรือว่าตัว shaving ต่างๆเลยครับ ซึ่ง มันต้องเป็นที่ดีที่สุดของเจ้าของร้านที่เขาเลือกมานะฮะ มันไม่ใช่อะไรก็ตามที่เลือกได้ แต่ว่ามันเป็นของที่ดีที่สุดและหาซื้อไม่ได้ในไทยเลยสักอันหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไป wet shave กันครับ หลังจากนี้ก็จะ bye bye กันนะ ก็อันนี้เป็นเก้าอี้นอนแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นี่มัน first class ชัดๆ ผมว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ที่อยากให้มาครับ ใครก็ตามที่เลือกตัด barber นะ อยากให้ลอง shaving ครับ ที่นี่จะเรียกว่า Grand Wet Shave นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนรายละเอียดต่อจากนี้ฮะ ขั้นตอนแรกครับ ก็ลง oil pre shave ก่อนนะ แล้วก็เรามีผ้าร้อน มีปิดตา นวดตา เยอะมากก่อนจะลงโกนจริงนะครับ แล้วก็มีการนวดบ่าไหล่ด้วยนะครับ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่ง option สำหรับใครก็ตามที่ชอบโกนหนวดนะ อย่างวันนี้ไม่ได้โกนมาเพราะอยากเอาให้ชัวร์ๆครับว่าออกมาแล้วมันจะเนียนขนาดไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าร้านซาลอนทั่วๆไปจะทำไม่ได้นะ อันนี้จะพิเศษเฉพาะ barber เท่านั้นครับ ที่เก่งเรื่องการใช้มีดโกนนะ เท่าที่ดูตอนนี้คือน่าจะใกล้หลับแล้วไปทุกคน ที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่น ปกติเราจะรู้สึกว่าต้องสระผมก่อนใช่ไหมแต่นี้จะเป็นการตัดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสระทีหลังนะครับ อย่างผมเนี่ยตัดแล้วก็ hot shave ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาสระผมตอนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สระผมแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วไป ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ตัวร้านอาจจะไม่ได้บอกคุณเลย แต่ว่าอันนี้คือรายละเอียดที่เขาใส่ใจมากๆเลยคือตัวแชมพูฮะ แชมพูของที่นี่เป็นแชมพูที่คิดค้นขึ้นโดยเฉพาะร้านเท่านั้นนะครับ ช่วยบำรุงเส้นผมด้วยนะ ประเด็นคือเขาอะลงลึกถึงขั้นว่าแชมพูหลายๆประเภทที่เขาได้ลองใช้มาแล้วครับ อาจจะเอฟเฟกต์กับตัวหนังศีรษะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสูตรแชมพูที่คิดค้นโดยเฉพาะนะสำหรับร้านนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับมีการทำวางขายอยู่หน้าร้านด้วยนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงหนึ่งครับที่เกิดโควิดครับทำให้เขาเลิกวางขายไปนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าตัวนี้แหละน่าจะกลับมาวางขายใหม่นะครับ ไปหน้าร้านจ่ายตังค์กันไป ประมาณนี้ฮะ ซึ่งอันนี้เป็น Gentleman Cut จริงๆนะครับว่าออกมาเป็น barber สไตล์แบบนี้นะครับ feeling ดีครับ ตั้งแต่แบบ hot towel ที่ลงมาบนหน้าครับ ก็ช่วยเปิดรูขุมขนได้ดีมากๆนะครับถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ที่นี่ Barberford มีทั้งหมด สาม สาขานะครับ สาขาแรกเนี่ยก็คือที่นี่นะครับ เริ่มต้นที่นี่ก่อนเลยนะครับ ที่เอราวัณนะครับ นึกไม่ออกก็คืออยู่ตรงข้ามแบบเกสรนะครับผม สาขาที่ สอง ก็อยู่ที่สยาม Discovery นะครับ สาขาที่ สาม ก็คือที่เอกทองหล่อนะครับผม สะดวกสาขาไหนไปสาขานั้นได้นะครับ เพราะว่าสไตล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Gentleman Cut and Den นะครับ ก็คือเหมือนเข้ามาอยู่ใน ถ้ำเรียกว่า man cave เลยก็ได้เนอะอันนี้มันเหมือนถ้ำอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เข้าไปในห้องส่วนตัวนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับ Barberford ใครก็ตามที่สนใจครับก็มาที่นี่ได้ครับเอราวัณนะครับก็จะได้ประสบการณ์อย่างที่ผมได้ไปนะครับ ในราคาเริ่มต้นการตัดที่ พันสองร้อย บาทครับ แค่นี้ฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ Barberford ครับก็อยู่ชั้น สี่ นะ ใครนึกไม่ออกก็นี่แหละครับ ลงจาก บี ที เอส ชิดลมก็ได้นะครับ หรือว่าเดินมาจากเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับเกสรนะครับผม เข้าทางนี้ก็ได้แล้วขึ้นไปชั้น สี่ นะครับ ก็จะเจอ Barberford ครับ แค่นี้